เชิญข้างนอกหน่อย
ได้
เองกับพี่มันเป็นอะไรกัน
ไม่เป็นไรอยู่แล้วผมไม่เป็นไรอยู่แล้วกับพี่อ่ะ
พี่ขอดูหน่อยนะ
เปิดเลยเปิดเลยครับเปิดเลยครับเปิดเลย
มีเจ้าหน้าที่นะ
ไม่เปิดเลยเปิดเลยอยากเปิดเปิดเลยป้า
เดี๋ยวเองฟังพี่ก่อนดิ
หน้าตักไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาเปิดเลยครับเปิด
พี่เป็นหัวหน้าชุดเข้าใจไหม
ใช่เปิดเลยเปิดเลยอยากเปิดเปิดอยากค้นเลยครับ
เองมาดูด้วยเองมาดูด้วยเองมาดูเขา
ป้าปังยืนเป็นพยานให้ผมหน่อยนะป้านะ
ได้มาใครก็ได้มา เองดูพี่เขาก่อนเองมาดูพี่เขาก่อนเขาแสดงความบริสุทธิ์ให้เองดู
เอาขบเปิดเลยครับผมบริสุทธิ์ดีครับเปิดเลย
ฟังเองดู
พูดดีๆพี่ผมยังไม่กูมึงเลย
ไอ้นุ
พูดดีๆผมคงเข้าใจป่ะแต่โอ้หลายทีละหลายทีละเนี่ยหลายทีละ
เดี๋ยวนุมึงฟังดิ ต้องดู เดี๋ยวเขาจะตรวจค้น
ตรวจเลยครับ
เองต้องดูเขาก่อน
ผมให้ ความร่วมมือตรวจเลย
เพราะเขาแสดงความบริสุทธิ์เองต้องดูเขาก่อนเองจะดูไหม
ใช่ มีด่านไหมด่านมีอะไรด่านอยู่ๆมาจับผมเนี่ย
เองจะดูไหมเองจะดูเขาไหม
ไม่ดูอยากตรวจเลย
ไม่ดูนะถ้างั้นเขาตรวจนะ
อยากตรวจเลย
พี่เป็นพยานหน่อยนะ ให้เขาตรวจดู เอง ไปทำอะไรบ้างเดี๋ยวผม
เอาเปล่านะสาเพื่อนผมก็ไปเล่นไปอะไรดี
ดูเขาเวลาเขาตรวจ แล้วเลิกยุ่งเลิกกันนั้นหรือยัง
โอ้ยผมเลิกตั้งแต่นานตั้งแต่นานแล้ว
ฮะ
เลิกตั้งผมเลิกตั้งแต่นานยังมาวนเวียนรอบผมอยู่
เขาไม่ได้วนเวียนหรอกเขาเห็นเขาก็ ดูเฉยๆเข้าใจไหม
แต่ผมไม่เลิกผมไม่มั่งไม่มีขนาดนี้หรอก
เราเคยมีพฤติกรรม ก็ไม่เป็นไรเลิกก็คือเลิกก็ไม่เป็นไรเลิกเราเลิกได้มันดี
ลูกเมียผมก็ต้องดูแล โอ้ยทำอย่างนี้โอ้โหเหมือนกับ โอ้
เข้าใจไหม
ทำอย่างนี้มันไม่ใช่มันไม่คือ
ทำไมล่ะ
โอ้นี่ตรวจโบกตรวจเดียวนะอย่าป้าโบกตรวจเดียวอย่างนั้นก็เอา
ไม่ใช่เองต้องเข้าใจดิคนที่ไม่มีพฤติกรรมที่เขายังไม่ได้ติดตามเขาไม่ทำก็ใช่ไม่เร็วก็คือพอเราแสดงความบริสุทธิ์แล้วก็แล้วไปก็แค่นั้นเองเราไม่ผิดก็ไม่ต้องกลัว
ใช่ไหมล่ะ โอ้ คนเรามันไม่ได้เร็วเสมอไปนี่
นะ เขาก็ทำตามหน้าที่คือช่วงนี้เป็นช่วงระดมกวาดล้างเข้าใจไหม
ครับ
เขาก็ทำไป
นี่ผมจะเข้าบ้านใครไม่ได้นะเข้าต้องตามผมตลอดเลย
เราต้องให้ความร่วมมือคือ บ้านที่เองเข้าก็คือเขาก็ตรวจสอบอยู่เข้าใจไหมล่ะ ใช่ความร่วมมือก็แค่นั้นก็แค่จบแล้วก็ไม่ต้องมีอะไร
โอ้ รู้ ขนาดนั้นทำไม
ขอคนตัวนะขอคนตัว
รู้ขนาดนั้นทำไมไม่จับมันเลย
ผมขอคนตัวนะ
จับมันต้องมีหลักฐานเข้าใจไหมนุ
ผมขอคนตัวอ่ะไม่งั้นเอาไหม
บางทีเรารู้ว่าเขาทำอะไรแต่เราไม่มีหลักฐานที่จับเขาก็จับไม่ได้
เดี๋ยวไว้ก่อน
ถึงต้องเข้าใจ
โอ้ขับรถล่องงัวทุกวันไกลๆทั้งนั้น
เออเข้าใจรู้ว่าช่วงหลังเองมาขับรถเอง แค่เขาตรวจสอบเฉยๆก็จบไปแล้ว
โอ้คนอื่นเขาเห็นผมยังไงอ่ะทีนี้ป๋าดูดิ
ใคร
น้าก็ดูคนอื่นอ่ะคนอื่นขับรถผ่านอย่างนี้อ่ะไอ้นุโดนอีกแล้วอ่ะ
เออเองก็ไม่ต้องเป็นนั่นสิเราบริสุทธิ์เขาเห็นเขาจะได้รู้ว่าเราบริสุทธิ์
ตายผม บริสุทธิ์อยู่คนอื่นเขาก็ว่าผมเอาอีกแล้วมึง
เราตรวจแล้วเราบริสุทธิ์เขาจะได้รู้ว่าเออกูไม่มีอะไรก็จะได้รู้แค่นั้นเอง เพราะจุดนั้นอ่ะมันเป็นจุดที่
เองไม่มีอะไร โอ้ผมไม่ยุ่งวุ่นวายหรอกเรื่องพวกนี้ผมเลิกแล้วผมบอกว่าผมเลิกผมก็เลิกนะ
เสี่ยง เออมึงเข้าใจไหมมัน บ้านตรงนั้นอ่ะมันเสี่ยงแล้วมันก็ตอนนี้มันก็หนีพี่ไปอยู่แล้วไอ้
ใครอ่ะ
เว้ย
ตอนนี้ไม่ตามจับมันนะ
เออก็นั่นแหละก็ตามอยู่นี่แหละแต่มันไม่ได้อยู่ในพื้นที่เข้าใจไหม
โอ้ได้
เออ ไปโอเค
ไม่ตรวจผมอีกแล้วนะเห็นผมทีนี้
มันไม่มีข่าวไม่มีพฤติการเรา